พี่น้องชาวไทยที่รักทั้งหลาย ในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2553 กระผมพร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ขอส่งความรักและความปรารถนาดีมายังพี่น้องชาวไทยทุกท่าน และในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ กระผมขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทย ร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยน้ำพระราชหทัยที่เปี่ยมด้วยความเมตตายังความเจริญก้าวหน้าและความผาสุกแก่อาณาประชาราษฎร์และประสบกนิกรชาวไทยโดยทั่วหน้าจึงขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านได้ร่วมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราชตลอดจนพระธรรมานุภาพแห่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทุกประการ ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ ทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญพระบารมีแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นร่มโพธิ์ทองของปวงชนชาวไทยตลอดชั่วกาลนาน ในปีพุทธศักราช 2553 นี้ ศาลยุติธรรมได้กำหนดนโยบายที่จะเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน ด้วยความถูกต้องรวดเร็วเป็นธรรมและทั่วถึง รักษามาตรฐานทางจริยธรรมและความเป็นกลางของผู้พิพากษา สร้างความปรองดองและสมานฉันท์ในสังคม ด้วยการส่งเสริมการเคารพในวัฒนธรรมศาสนาและกฎหมาย สนับสนุนการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการพิจารณาพิพากษาคดีและการบริหารงานยุติธรรม ส่งเสริมการทำงานด้วยจิตสำนึกของผู้ให้บริการ ตลอดจนพัฒนาศักยภาพของผู้พิพากษาและข้าราชการศาลยุติธรรม เพื่อให้การอำนวยความยุติธรรมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กระผมและข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ผู้ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้พระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ ขอตั้งปณิธานอย่างแน่วแน่ ที่จะปฏิบัติหน้าที่ เพื่ออำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนด้วยความถูกต้องและเที่ยงธรรม ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อความสงบสุขและร่มเย็นของสังคมและพี่น้องชาวไทยได้อยู่ร่วมกัน โดยเปี่ยมด้วยความผูกพันและห่วงใยต่อกัน ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2553 นี้ กระผมพร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ขออำนวยพรมายังพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนพระบุญญาบารมี แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดอภิบาลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข สิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่ดีงาม ยึดมั่นในหลักคุณธรรม จริยธรรม และดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำริ โดยยึดหลักปรัชญาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนาสังคมและประเทศชาติให้สถิตสถาพรตลอดไป สวัสดี